คลิปนี้มาดูวิธีเย็บกระเป๋าข้างง่ายๆกันนะคะ เป็นกระเป๋ากางเกงแบบนี้นะคะ ในส่วนของกระเป๋า ปากกระเป๋ากว้าง ประมาณ 5.5 นิ้วค่ะ ก็ทำเครื่องหมายไว้ วิธีวาง กางเกงจะเป็นด้านนอก แบบนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านใน เราก็วางให้เสมอกัน กับด้านข้างของกางเกง ด้านบนก็ให้เสมอกัน เมื่อเย็บเสร็จ พลิกกลับด้านแบบนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านถูกค่ะ จากจุดนี้นะคะ เราก็วัดเข้าไปประมาณ1เซนติเมตร แล้วก็เย็บมา จนถึงด้านบนค่ะ ปักเข็มลงไปเลยค่ะ จุดที่กำหนดไว้1เซนติเมตร ย้ำหัวย้ำท้ายแล้วก็เย็บขึ้นมา แล้วก็ส่วนที่กำหนดไว้ให้เราบากค่ะ บากอย่าให้เส้นที่เย็บไว้ขาดค่ะ แล้วก็คลี่ออกมา พอคลี่ออกมา ให้เย็บกันแลบในส่วนของชิ้นกระเป๋าค่ะ ประมาณ2มิลค่ะ ให้เย็บมาถึงจุดที่บากไว้ค่ะ ย้ำหัวย้ำท้าย ก็จัดระเบียบค่ะ ดึงในส่วนที่เราบากไว้ออกมา ในส่วนนี้ก็ให้เนาไว้นะคะที่ปากกระเป๋า ในส่วนของชิ้นกางเกง เราก็วางให้เข้าไป1เซนติเมตรค่ะ ในส่วนของชิ้นกระเป๋า เราก็จะไปเย็บเข้าถ้ำแล้วก็พลิกก่อนค่ะ แล้วก็เย็บ ประมาณครึ่งเซนติเมตร จัดให้เสมอกันค่ะ ตัดออกบ้างค่ะ เผื่อเวลาเย็บจะได้ไม่ต้องแลบออกมา ก็พลิกกลับด้าน ในส่วนนี้ก็ใช้เข็มเขี่ยๆให้ขึ้นมา แล้วก็เย็บทับอีกครั้งค่ะ ก็เย็บประมาณ เกือบๆ1เซนติเมตร เพื่อที่จะเก็บด้านในให้หมดค่ะ ด้านบน ส่วนนี้ให้เสมอกันนะคะ เมื่อจัดเข้าได้แล้ว ในส่วนนี้ให้เย็บค่ะ ก็เป็นการทำปากกระเป๋า ตรงๆง่ายๆ แล้วก็ใช้ในส่วนของชิ้นหลัง ประกบเข้าไป แล้วก็เย็บ